我爱 Chinese
ตาเจียห่าวสวัสดีครับทุกคน เผิงเผิงจะให้ทุกคนไปเตรียมตัวรับประทานอาหารจีนในภัตตาคารกันครับ แล้วอาหารจีนแต่ละชนิดจะสั่งว่าอะไร เตี่ยนซิน หรือติ่มซำที่ทุกคนชื่นชอบกันจะสั่งอย่างไรบ้าง ไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยนะครับ
大家好สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันดีเหล่าซือจะเลี้ยงอาหารจีนให้พวกเรา
เย่เย่ชูดีใจจังเลยค่ะ จะได้กินอาหารแสนอร่อยในภัตตาคารด้วยค่ะ
เหล่าซือเลี้ยงได้ค่ะ แต่ว่าเด็กๆต้องทำภารกิจให้สำเร็จกันก่อนนะ จิมมี่กับชาบูสั่งอาหารจีนกันเป็นหรือยังเอ่ย เด็กๆจะต้องสั่งกันเองนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินนะ จะได้กินไหมเอ่ย
พี่จิมมี่สั่งอาหารจีนเป็นนี่ สั่งให้ชาบูด้วยชาบูอยากกิน ขนมจีบซาลาเปา
เชาไม้ขนมจีบเปาจือซาลาเปาถูกไหมครับเหล่าซือ
ถูกต้องแล้วครับ ตุ้ย
ชาบูพูดตามพี่จิมมี่นะเชาไม้ขนมจีบ
เชาเมื่อขนมจีบ
เปาจือซาลาเปา
เปาจือซาลาเปา
เราสั่งได้อยู่แล้วแหละไปกัน
ต้องตามไปดูกันแล้วล่ะครับ ว่าเด็กๆจะได้กินอาหารจีนกันไหม <laughs> และเด็กๆทางบ้านก็ลองฝึกพูดภาษาจีนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ขอเมนูหน่อยครับเหล่าซือ
เมนูภาษาจีนเรียกว่า
อ๋อไช่ตันเมนู ขอไช่ตันเมนูอาหารหน่อยครับ
ได้เลยครับอึ๊บนี่เลยไหนเปิดแบ่งกันดูสิ
โอ้โห โอ้ย
ที่นี่มีเตี่ยนซินติ่มซำด้วยนะเด็กๆไหนลองหาหน้าเตี่ยนซินติ่มซำสิ
จะไม่อยากกินครับ
你好สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
หนินห่าวสวัสดีค่ะ
ชาบูขอเปาจืดซาลาเปาค่ะ
อ่ะอย่าลืมนะ ต้องสั่งอาหารเป็นภาษาจีนด้วย การที่จะบอกว่าฉันต้องการ หนูต้องการ ภาษาจีนต้องพูดว่าหว่อเย่า
หว่อเย่า
ไหนหว่อเย่าแล้วก็ตามอันที่หนูอยากได้เลย อยากได้อะไรนะคะ
หัวเย่าเปาจืดค่ะ
รับไส้อะไรดีคะ
เอาไส้หมูค่ะ
ซาลาเปาไส้หมูภาษาจีนเรียกว่า จูโร่เปา
จูโร่เปา
หัวเย่าจูโร่เปาค่ะ
ค่ะ
我要叉烧包ครับซาลาเปาไส้หมูแดงครับ
ค่ะ
เอาอันนี้ด้วยค่ะ เอาอันนี้ด้วย
อ๋อ อันนี้เกี๊ยวกุ้งทอดภาษาจีนเรียกว่า
จ้าเซียนเซียขุนทุน
จ้าเซียนเซียขุนทุน เกี๊ยวกุ้งทอดค่ะ แล้วก็เอาอะไรอีกคะ
เอาอันนี้ครับมันโถ
หมันโถ
มันโถ
เออหมั่นโถค่ะ
มันโถ
อุ้ยมีฮะเก๋าด้วย เราจะอยากกินฮะเก๋าอ่ะฮะเก๋าภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย
ชาเจียวฮักเก๋า
ถูกต้องเซียเจียวฮะเก๋า我要เซียเจียว
อันนี้ชอบเลย จิมมี่อยากกินข้าวผัดด้วยครับหัวย่าเฉาฟันครับผมเอาข้าวผัดครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
เชียเสียขอบคุณค่ะ ว้า
ว้า
ว น่ากินทั้งนั้น
ว้า
วจัง
วน่ากิน
เลย
เลย
ทั้งนั้นเลย
哇，都看起来很好吃啊！
好食啊！ <laughs> อร่อยไหม
นั้นวันนี้จิมมี่จะกินให้อร่อยเลยครับ
哎，กินได้กันนะอ่ะ
เสียเสียค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวขอบคุณ
谢谢啊
谢谢
ค่ะ
啊ขอบคุณครับนะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เกิน
เดี๋ยวเราจะจัดการให้ไม่เหลือเลยครับ
ไม่เหลือเลยเหรองั้นเริ่มเลย
โอ้โห
อ้าวเอาจิ้มเลย
เนื้อไก่
อืม อืม
เด็กๆทางบ้านถ้ามีโอกาสได้ไปรับประทานอาหารจีนก็คงสั่งกันได้สบายแล้วนะครับ แล้วต่อไปถ้านึกถึงขนมจีบก็ต้องเรียกว่าซาวไห่ถ้านึกถึงซาลาเปาก็ต้องเรียกเปาจื่อแล้วถ้านึกถึงแพนด้าน่ารักก็อย่าลืมติดตามเผิงเผิงในรายการ หว่อ อ้าย ไชนีส กันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วใจเจียนครับ